เป็นไง เบิ่งบ่ได้เลยบ่
ขาดเลย
หึ
ท่อไอเสีย
ฮะ
ท่อขาด
ท่อขาด ปาดโธ่
เด้
ท่อไอเสียขาดด้วยเหรอ เฮ้ย
เห็นบ่
โพดโพ โดนบ่
เอาได้ถึงอยู่ 1,419,000
1,400,000 เห็นไหม เปลี่ยนลิ้นเทิน โต ลึกกิโลอีหลี มีแต่ไปก็ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอารถเข้าศูนย์ก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและกะต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เอารถมาศูนย์ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนักแฮงเนาะ เปลี่ยนลิ้น เปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องอิหยังทุกอย่างเลย เลยกำหนดแหละพี่น้องเอ้ย น้ำมันเครื่องก็ได้ ติดโตบาดนี่ อึ๊บ สภาพนี่รับบ่ได้เลยเนาะ บ่เป็นตาเบิ่งตาแยงเลยพี่น้องเอ้ย อกโลกดู โดย ว่างอยู่บ่ เปลี่ยนลิ้นให้แน่ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งคนทั้งรถ <laughs> คนก็กินยาเบิดสามแผงละ
ยังบ่ดีอยู่บ่
ฮะ
ยังบ่ไข้ไง
ไข้แต่ตอนกินนั่นแหละ
เบิดฤทธิ์ยาเก่าอีก
แม่น แต่พังเบิ่งบ่ไข้ขึ้นก็เจาะเลือดเบิ่งแล้วนี่ ยังบ่ได้ล้างอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มาแต่ไทยพุ้น มาบุกโอบพลึกพลูนี่เนาะ โอ้โห
ติดไม่ทันก็เป็นไปเลย
เป็นตอน เป็นตอน ก็ ก็ที่ให้
มันเครื่องเนาะ
ฮะ ที่ให้เช็คช่วงล่างคือบ่ไหวดอก <laughs> แต่สิให้เช็คช่วงล่างนี่คือสิเช็คบ่ได้ดอกเบิ่งนี่ก็ได้ มีแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน เดี๋ยวจั่งว่ากัน มีแต่เบิ่งได้เท่าที่เบิ่งได้หั้นแหละ มันเละแฮงพี่น้องเอ้ย เอา ตัวมันต้องไปอัดฉีดก่อน เดี๋ยวจะต้องให้เพิ่นมาเช็คช่วงล่าง
พร้อมกันเลยติ
แม่น
ເປັນໂດຍຕົງເລີຍ.
ແມ່ນ ສູນມັນແຫຼະ ມັນຈັ່ງປ່ຽນຂອງແທ້ເດ້. ອັນນີ້ຝານີ້ກໍປິດບໍ່ໄດ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເພິ່ນເຮັດບໍ່ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ໄດ້ ແຕ່ມັນໃຊ້ເວລາເປັນມື້ພຸ້ນ.
ອໍ
ມັນຕ້ອງແຕ່ງເອົານະ ບາດນີ້ນະ. ມັນຕ້ອງເຈະເອົານະ ເພາະວ່າມັນເປັນກ່ອງຣີໂມດຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ອໍ
ແຕ່ວ່າບໍ່ຕຽງໄປໄທມື້ໜຶ່ງນີ້ກໍບໍ່ມີເວລາຫາເບິ່ງ ຫາເບິ່ງກ່ອງນະໄດ້ຢູ່ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງເອົາກ່ອງຮັບສັນຍານຣີໂມດມາ. ແຕ່ອັນນີ້ນະຕ້ອງແຕ່ງເອົາ ໄດ້ຢູ່. ແຕ່ງນີ້ຫຶງບໍ່?
ຕົວໃດ?
ສາຍແຕ່ງນີ້
ສົມມຸດວ່າແຕ່ງ ສາຍແຕ່ງ ເປັນມື້ພຸ້ນໄດ້ບໍ່?
ມັນເປັນແນວໃດນີ້?
ຮະ?
ໂຕມັນນັ້ນ
ເອົ້າ ມັນຮູດບໍ່ໄດ້ຫັ້ນເດ້.
ແຕ່ມັນກົດໄດ້ຢູ່.
ຮະ? ກົດບໍ່ໄດ້ ກົດຫຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນກ່ອງມັນຫັ້ນເດ້ ມັນຕາຍລະ.
ກ່ອງບໍ່ຮັບ.
ແຕ່ວ່າຕ້ອງຖາມຊ່າງເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນຊິອັນນັ້ນ.
ຊ່າງອ້າຍໃສ? ອ້າຍແກ້ວບໍ່?
ແກ້ວ.
ເອີ ລາວວ່າລາວເຮັດໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າໃຊ້ເວລາຢູ່. ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງ ປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງໃຫ້ຂ້ອຍກ່ອນກໍໄດ້. ເອົາໂຕນີ້ກ່ອນ ມັນເລີຍມາຫຼາຍເຕີບລະ.
ມື້ໃດຈະແຈ້ງໄດ້ບໍ່?
ດົນບໍ່ອ້າຍ? ແຕ່ສົມມຸດແຕ່ງ
ເອີ ກະດົນເຕີບໄດ້ມື້ນີ້ ຢ້ານບໍ່
ບໍ່ທັນດອກເນາະ.
ແລ້ວມັນໄດ້ ຈະວາງສາຍໄຟ.
ເບິ່ງ ໄປຫາເລາະຢູ່ບ້ານເຮົາກໍຍາກ.
ຄິດວ່າສ້ອມແລ້ວຍັງ
ໄປໄທຢູ່ໄດ້ ມາກໍລືມ <laughs> ບໍ່ມີເວລາ ໄປ ມີແຕ່ໄປກໍໄປ ລືມ. ຢູ່ ດຽວຟັງເບິ່ງແຫຼະ ຈັກມື້ນັ້ນນີ້ຊິຂ້າມໄປມຸກພຸ້ນ. ໂອ້ຍ.
ປ່ຽນໄດ້ເລີຍ.
ເປັນໄງອ້າຍ? ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່? ອັນນັ້ນ ອັນໂຕນັ້ນເບິ່ງໃຫ້ເຮົານີ້ ໂຕວ່າຕະກີ້ແມ່ນນັອດມັນນະ ແມ່ນ ຍັງຢູ່ບໍ່?
ມັນເອົາອອກໄດ້ບໍ່? ເບິ່ງດູໂຕ
ໂອ້ ຂາດຢູ່ໃນ
ມັນດັງແກກໆໆໆໆ.
ໃນ
อันท่อรถเจ้าขาดเลย
หึ
ท่อไอเสีย
ฮะ
ท่อขาด
ท่อขาด ปาโท
เล่น
ท่อไอเสียขาดด้วยเหรอ เฮ้ย
เห็นบ่ขาบดำๆ
ก็จอดเลยสรุปยังไง
โอ
ต้องได้จอด
้
มันแตกบ่ครับ ตกรถคันหนึ่ง
รถลุย
โพดโพ
ขาดเติบ
โดนบ่
เอามันจอดบ่ได้เล็กอัน
เฮ็ดได้ซั่นน่ะ
มีแต่ไปห้านนั่นจอดมานั่นเลยครับจอด
โอ้ยเห็นหน้ายิ้มเนาะ มอเตอร์ที่นี่บ่
มันคือขาดได้วะ อิลิกิริ
เวลาเขามันไปทางยากทางหยังมันก็เป็น
บ่
รถสั้นรถหยังมันก็
จอดออกได้บ่
กระทบกระเทือน
ห่านได้ชิโนเฮามีอยู่บ่
อันสิฮอดอันบนปั๊มน้ำมันหลัก
สิฮอดบ่
เพราะว่าเขามีเครื่องจอด
อ๋อเกี่ยวกับท่อหั่นโอเคโอเคโอเค
ยังบ่เสีย
ท่อรถขาด
ฮะ
ท่อรถขาด
ว่าเด้อ
อีลิกอีเด้
สิ่งจนท่อขาด
ชิ่งจนท่อขาดพู
เอาอันหลังเก๊กๆกันแม่นบ่
ว้า จัก
อัน
ฟังเสียงพิวๆก็ยันแม่น
โคตรล็อกนี่
โทษโพ เป็น
สิ่ง สิ่งกับสิ่งโพดเนาะ
บริชิงข่อยบริชิง
สิ่งจนท่อขาด
มันจะชิงคือบ่บุญ
เออเนาะต้องมาบุญเนาะ
บ่บุญผู้ชายชิงในรถคันเก่าแล้วนี่เป็นได บ่ได้ปัญหาหยังบ่ ใครอยู่ซะ สายชิงคือกัน
แต่สิ่งคือกันบ่
ชิงคือกันในรถคันเก่าแล้วจอดทะเลอยู่
แม่นบ่นะบ่เจ็บ
นี่
เออ ถักแว่เนาะ
สายซิ่งป่วนเมือง ทั้งหมูทั้งแบ้ได้เอาไปเรียบเลยนะ
อันนั้นแหละ
กระจังหน้ามันเปลี่ยนเทื่อๆละกันชนหน้ามัน หมูก็ตกคลองค่อยนะนี่
อยู่ในนี้
<laughs>
โอ้โหเนาะ
ยังบ่ได้เปลี่ยนหยังมันได้จักกะเนาะ ยังบ่ได้เปลี่ยนหยังมันเลยบ่
เปลี่ยนแต่แม็ก
เปลี่ยนแต่แม็ก แม็กเก่ามันเป็นได้
มันดุ่งมันแล่นบ่
มันดุ
มันก็สมควรดุ้งแล้ว <laughs> มันจะสายซิ่ง
จึงได้เสียบัดนี้มีแต่ไปห้านจอดบ่ได้ติ ห้านจอดบ่ได้บ่
จอดอย่าละมือใหม่พุ่นละจังว่ากันอันนั้นน่ะ มันบ่ได้อันนั้นติเนาะ มันบ่ได้กระทบปานใดติเนาะ
แม่นมันผิวออกเลย
มีแต่มีเวลาพุ่นละไปเฮ็ด ท่อจนชอด
เนาะ
โอ
โอ้โห้
ยอย่าเกิน อ้าว อันเอาออกได้บ่นอดนะ
สิได้อยู่แต่ใช้เวลา
ใช้เวลาบ่
ขาดเขาใน
ยากแล้วใช้เวลากับมื้อหน้าพุ่นละ ก็มันดนได้ก็ได้
เวลาเราบ่มีให้ใช้
เด้ มีแต่สิมาถิ่มไว้มื้อหน้าพุ่นละ ถิ่มไว้เบิดมื้อแล้ว บืนมื้อฮื้อนี่ก็สิไปขอนแก่นนี่นะก่อน โพดโพ มันก็เล่นมาแต่ กรุงเทพมาแต่พัทยา ยังบ่ได้ล้างอยู่ เท่าปาน เขาเอิ้นอิหยังมัน ฮะ
กองลีน
กองลีน ต้องเปลี่ยนตลอดบ่
แม่น
อ๋อ คันอื่นก็เปลี่ยนอยู่บ่
เปลี่ยนให้กัน
เปลี่ยนคือกัน อันเท่าไหร่อันนี้นี่ บ่จักได้ติ
2 4 6 7
เจ็ดตุก
7ตุก
เจ็ดตุก10,000 กิโล บ่ได้พอเดือนข้อยเฮ็ด
เนาะ ไปดูไอ้ติ
<laughs> บ่ได้ฮอดเดือนนะ10,000 กิโลนะ
นึกว่าเป็นตุกใหญ่คือที่รถไถบ่แม่นเนาะ เป็นตุกน้อยนะนี่
ตุกใหญ่ก็มีเป็นกระพุ้ยเพิ่นก็มี
เออ แต่ว่าอิงตาม
แม่น
ของดินติ
มีแต่เปลี่ยนลิ้นมันก่อนมื้อนี้แล้วจังว่ากัน คอยเฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย นี่ก็บ่าย 2 โมงแล้ว โอเคป่ะ โอเคช็อกโกแลตบ่ ฮ่าโธ่ โพดโพ เรียบร้อยป่ะ นี่บักใหญ่พี่น้องเลย รถลากจูงห้ามโดยสาร เป็นยังไงคันนี่ หมอน้ำหัว โพดโพ นี่นั่งอยู่ทั้งหัวจักเลยนี่เนาะ ตาย มันบ่สะเทือนก้นบุดบ่ <laughs> นั่งอยู่ทั้งหัวมันเลย โอ้ยถังน้ำมันพี่น้องเลย เติม5 คันเบิดปั๊มหนึ่ง โพดโพ200 ลิตรถูกมั่งนี่ มาก็ ไป เรียบร้อยจ่ายเงินจ่ายค่ำก่อน นี่แหละตรงดิน คำคือแม่น คือผู้ใดอยากได้ไปใช้ตัดไม้ตัดตอกก็ได้
เหมาะเลย
อยู่พื้นอยู่ลุ่มข้างในอะไรก็
ประตูดินดีมากระตึม ดีมากระตึม
ไป ฮะ หัวมันได้หึงปะนั่นบ่ช่องสีลายแท้เพราะแต่ย่านแท้ เนาะ อร่อยโย
ก็
นี่แหละรถบบุญนะ รถเก่าเพิ่นนะ
หมู
ฮะ
งัว
ทั้งหมูทั้งงัว ชนหะชนห้ามรถคันนี้นะ
ถือว่าโชคโชนมาพอสมควร
พอสมควร
ครับแน่เลยแค่เปิดได้เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่บ่ได้ใช่ไหมจ๊ะ นี่สิได้ เอ๊ะเราก็ได้ ได้อยู่
เนาะ ในเรื่องเลย
ได้การเอาสำนีบ่ตูน
โอ้พอแล้ว
บ่
แล้ว
เปิดมึงรถแล้ว เราให้เว้ย รถบุญได้
เปลี่ยนเลยสิ
เป็นเจ้าของละ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ່? ເບິ່ງອັນນີ້ແຫຼະ ກ້ອງກໍເບິ່ງນຳກັນນີ້ແຫຼະ ຫັ້ນວ່າมันเครื่องเหี่ยเสียหายก็ถ่ายไว้อยู่ บ่ยากดอก
ສຸດແລ້ວນີ້
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ຖືກແດດຖືກຝົນນີ້ກໍພໍລະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ນີ້ຖືກຢູ່ 1,419,000.
1,400,000 เห็นไหม <laughs> ປ່ຽນລີນເພິ່ນ ບໍ່ຕູນເລີຍ.
ໂຄດຫຼອກເລີຍ.
ສີລະລົດ ມີແຕ່ລົດກັບລົດເລີຍ ມີຫຍັງ?
ລົດເລື້ອຍໆເດ້.
ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເວົ້າ.
ປວດຫົວນຳເດ້.
ເລ່ນນະກັນ ລ້ານ ກໍ
ສອງຄັ້ງ
400,000 90
19
19
ຈ້ະ
19,000. ໂອ້ໂຫ ມີແຕ່ອັນໄປຊື້ນ້ຳສູ່ທີມງານກິນແດ່ເດີ.
ໄດ້ ໄດ້ ເອົາ.
ໂດຍ ທີມງານ
ຈ້າ ຈ້າ
ຜູ້ສ້ອມແຊມນີ້ແຫຼະ.
ໂອເຄ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂດຍ
ເດີ.
ໄປ ໂອກາດໜ້າ ສະບາຍດີອ້າຍ ໃຊ້ບໍລິການໃໝ່. ໄປລ້າງມາຄັກໆກ່ອນ ຊິໃຫ້ເພິ່ນເຊັກຊ່ວງລ່າງໃຫ້ ເພາະວ່ານີ້ມັນບໍ່ໄຫວລະ ນີ້ເຊັກຊ່ວງລ່າງກໍໄດ້ ຄືຊິບໍ່ລອດດອກ. ແຕ່ເຮົາເບິ່ງຍັງບໍ່ກ້າເບິ່ງລະ ຈັກເພິ່ນຊິເຊັກແບບໃດ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງກ່ອນ ບັດນີ້ໄປວຽກໄປງານຕໍ່. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ມື້ນີ້ກໍເອົາລົດມາປ່ຽນລີນ ປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງຫັ້ນແຫຼະ ພາສາໄທເອີ້ນນ້ຳມັນເຄື່ອງ ເບິດລ້ານກວ່າ.
ຈັກເດືອນແລ້ວບໍ່ເຕັງ ຍອດປ່ຽນເປັນ
ປະມານເດືອນໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ເດືອນໄປເດີ ຢ່າງໄດ້ ມັນແລ້ວແຕ່ເດ້.
ແລ້ວແຕ່ເຮົາໃຊ້ງານມັນບໍ່
10,000 ກິໂລ 10,000 ຫຼັກນະ ຊິປ່ຽນໄປເທື່ອໜຶ່ງນະ. ເຈົ້າ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າແລ່ນຫຼາຍກໍ ມັນກໍບໍ່ຮອດເดืອນ. ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ແລ່ນກໍຫຼາຍເດືອນຢູ່ <laughs> ບອກງ່າຍຊະ.
ກຳນົດມາດຕະຖານຂອງເພິ່ນ.
ແມ່ນ ຄື 10,000 ກິໂລແລ້ວໃຫ້ມາປ່ຽນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ສົມມັນກໍຕ້ອງເຊັກຊ່ວງຫຼອກຊ່ວງລ່າງ ແລ້ວກໍຫຼາຍຢ່າງ ທໍ່ກໍຊອດພ້ອມພີ່ນ້ອງ ທໍ່ຂາດ ທໍ່ໄອເສຍມັນ.
ຕ້ອງຫາຮ້ານຈອດ.
ແມ່ນໆ ແຕ່ວ່າຕ້ອງ ດຽວກໍມາໃໝ່ ດຽວຈັ່ງວ່າກັນ. ເອົາມື້ເລັກມື້ໜ້ອຍແຫຼະ ເວລາມັນຈຳກັດເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີ້ແຫຼະ ລົດມັນແລ່ນ ມັນກໍຕ້ອງມີຊຳລຸດຊຸດຊ່ວຍ ຈັ່ງວ່າກັນເນາະ. ໄປເດີນທາງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ ເສຍເງິນແຫຼະ ສະບາຍກະເປົາແລ້ວບາດ.